ดวงชะตาชาวราศีธนูครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะปิดจ็อบของปีเป็นอย่างไรบ้างนะครับเด่นเด่นเรื่องแรกเลยครับคุณจะได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้และเงินที่ สมควรจะได้และเงินที่ เรียกว่าฟุกๆเนาะอะไรเงี้ยนะครับเข้ามานะฮะ เรียกว่าเป็นช่วงปิดจ็อบปีนะครับที่เด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือความสุขกายใจนะครับมันจะเป็นโชคลาภอะไรก็ตามที่วิ่งเข้ามาแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าคนราศีธนูครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับในเบื้องต้นนะหรือว่าขั้นต้นนะครับในเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของการเงินที่เราคาดหวังในช่วงครึ่งเดือนนี้นะฮะมันมีการสปีดนะที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันติดคาราคาซังมีการจบบางอย่างเพื่อที่จะเกิดหรือกำเนิดนะในสถานะใหม่ๆนะครับบางคน ออกจากงานแล้วก็เตรียมได้งานใหม่บางคนเตรียมทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะ เรียกว่าทำงานอยู่แล้วก็ตอนนี้ ตกงานอยู่นะครับแล้วก็ ยังรอคอยงานอยู่เนาะก็ให้ทราบไว้ว่าในช่วงนะครับต้นปีนะครับอาจจะมีเรื่องของคนเรียก ไปทำงานหรือไม่ก็เป็นคนรู้จักนะครับมาชวนนะทำจ็อบพิเศษอะไรแบบนี้นะฮะคนราศีธนูแนวโน้มของการทำงานนะครับหรือว่าแนวโน้มของการจะได้ข่าวดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวนะครับหรือว่าเรื่องของความรักนะครับมันก็มีสัญญาณดีๆเข้ามาฉะนั้นให้ อดทนนะครับผมเชื่อว่าเราอดทนกันมาแบบ เหนือความอดทนที่เราเคยอดทนมาในอดีตมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราอดทนมาเนี่ยมันเริ่มที่จะผลิดอกออกผลมาบ้างนะครับอย่างน้อยนะฮะมันก็มีสัญญาณอะไรดีๆที่ให้รู้ว่า แนวโน้มโอกาสที่จะมีเจอเรื่องดีๆหรือว่าในช่วงนะครับเวลาถัดไปเนี่ยมันจะมีข่าวดีๆเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่คุณสัญญาณให้รู้ว่าสัญญาณนี้แม่นมากนะฮะและประการต่อมา มีดวงที่วิ่งหาเงินนะครับไม่ใช่ว่าเงินจะเข้าสบายๆนอนนะไม่ครับธนูแทบจะไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆนะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าสิ่งที่เราวิ่งไปแล้วมันสูญเปล่าหลายครั้งเงี้ยนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะไม่สูญแล้วครับสิ่งที่กำลังทำอยู่สิ่งที่กำลังวางแผนสิ่งที่กำลังจะเดินหรือก้าวหรือว่ากำลังจะ กระทำอยู่อะไรตอนนี้นะครับแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะ มีสัญญาณดีๆหรือว่าประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าต่อๆไป ด้วยเวลาที่ไม่นานนะครับไม่ใช่ว่าพูดเลยเปื่อยยังไงก็สำเร็จแล้วไม่ฮะมันต้องมีระยะเวลานะครับคนเรามันใช่มันต้องเงินทองก็ต้องใช้เนาะจะมาสำเร็จอีกไกลเอาที่ไหนกินเพราะฉะนั้นให้รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นะครับแนวโน้มดีขึ้นนะครับอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหน่อยสมมติว่าใครค้าขายใครทำงานอาชีพใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสพัฒนาศักยภาพเรานะครับในช่วงจากเนี้ยนะฮะให้ดีๆเราดูให้ออกว่าเราต้องเสริมอะไรแล้วเราต้องเพิ่มอะไรเราต้องลดเรื่องอะไรไปบ้างนะครับนี่คือมันเหมือนกับเวลาที่เราทำงานเรายังมีการประชุมเพื่อที่จะปรับแผนอะไรต่างๆคราวนี้ปรับแผนตัวเองบ้างนะฮะเพราะว่าช่วงอย่างนี้ไปการคิดไอเดียในการวางแผนและปรับแผนบางอย่างมันจะออกไปใช้ได้และสิ่งที่ใช้นั้นมันประสบความสำเร็จได้ด้วยอย่างดีแล้วก็ไวขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ธนูจะบังเกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่จะยากๆหน่อยนะครับคือเรื่องคนคุณอาจจะเบื่อเรื่องคนแล้วก็จะต้องเขาเรียกธนูนี่เบื่อการต่อรองนะครับ จะไปคุยอะไรกับใครหรือว่าจะ ต้องประสานงานอะไรกับใครนะครับมันชอบจะประสานงานทุกทีมันคือ ถ้าเจอใครที่แบบทำตัวไม่โอเคหรือว่าเป็นทีมหรือว่า มาสั่งการสั่งงานเราแล้วไม่ค่อยโอเคนะฮะ เรามักจะไม่ค่อยจะ happy แล้วก็มีการปะทะกันง่ายๆเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนนี้ คนจะเป็นปัญหาสำหรับเรานะครับเขาอาจจะมากลั่นแกล้งนินทาโยนความผิดอะไรก็ได้นะสารพัดสารเพในสิ่งที่เขาสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าศักยภาพเขาในการทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ป้องกันนะฮะอย่าคิดว่าเราไม่คิดร้ายกับใครหรือว่าเราไม่ทำร้ายกับใครเราไม่ซื่อสัตย์กับทุกๆคนอะไรเงี้ยนะแล้วเขาจะไม่ทำร้ายอะไรกับเรานะครับมันคล้ายๆกับว่าเราเดินเข้าป่าแล้วเราเห็นงูแล้วเราไม่ทำร้ายงูนะฮะเราแค่เดินผ่านเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับนี่แหละคนบางคนที่เราพบเจออยู่เขาเหมือนงูนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทแล้วกันนะมันมีโอกาสที่เราจะเสียรู้แล้วก็พลาดได้นะครับแต่เรารู้ล่วงหน้าเราจะได้ป้องกันก่อนนะฮะเรื่องความรักใครที่มีความรักนะครับถือว่า มีแนวโน้มนะครับที่จะ มีความรักที่ดีขึ้นนะครับไม่กายก็ใจนะครับกายคืออาจจะมี เงินทองเข้ามามากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวแล้วก็ในความรักนะครับมันก็ฟื้นๆขึ้นมาบ้างนะฮะใจนะครับก็อาจจะเป็นในรูปแบบของ การพูดคุยกันอะไรที่ไม่เข้าใจกันจะมีวิธีที่จะประสานทำให้เราเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นอะไรที่มันเหมือนกับเคราะห์ซ้ำผีซ้ำด้ามพลอยหรือไม่ก็สุเข้าพระเสาแทรกในช่วงที่ผ่านมานะครับที่รู้สึกอะไรก็ไม่เป็นใจในเรื่องความรักนะฮะมันก็จะย้อนทางเลยนะมันจะ ย้อนสอนเลยอะไรที่ยากๆมันจะง่ายนะครับอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะต้องแบบดีกันก็จะมีเหตุให้ดีกันนะครับเพราะฉะนั้นความรักก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะฮะรวมไปถึงสุขภาพร่างกายบ้างนะครับ ประการแรกครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของปวดท้องนะครับท้องน้อยปวดท้องแล้วก็ กรดไหลย้อนนะครับโรคกระเพาะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาการปวดหลัง หลังบาไหล่นะฮะออฟฟิศซินโดรมนี่แน่นอนเลยเพราะว่า อาจจะนั่งก้มหน้านะครับบางคนชอบก้มหน้าทำนะครับมันจะปวดคอนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเงยหน้านะครับเวลาจะอ่านหรือว่าจะทำอะไรนะเพราะฉะนั้นง่ายๆคือ ยืดอิริยาบถบ้างเนาะเวลาที่ทำอะไรอย่าทำอะไรท่าเดียวนานๆนะครับแล้วก็ นอกจากการปวดแล้วนะครับมีอย่างหนึ่งคือ น้ำหนักตัวนะครับ มีดวงที่อ้วนขึ้นหรือว่ามีปัญหาเรื่องของไขมันนะครับในเส้นเลือดเพราะฉะนั้นจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือว่าจะเป็นอะไรที่มันเกินน้ำตาลนะฮะเพราะฉะนั้นเบาๆหวานลงบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเบาหวานจะมานะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องสายตาตาเจ็บตาอักเสบมีปัญหาเรื่องดวงตานะครับบางคนต้องตัดแว่นหรือว่าใช้คอนแทคเลนส์อะไรใหม่นะครับลองเช็คสายตาคุณดูซิรู้สึกว่ามันพร่าๆมันมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือมันปวดๆมันตึงๆบ่อยขึ้นอะไรพวกนี้เนาะก็ไปเช็คดูนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องอะไรกันล่ะเรื่องการเรียนนะครับมุมดาวการเรียนนี่อันเนี้ยสนุกมากในการอ่านหนังสือช่วงนี้จะคิดจะอ่านจะวิเคราะห์จะ ตอบโจทย์หรือว่าจะหาคำตอบใดๆก็ตามนะครับจะมีวิธีที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่านหนังสือถึงแม้ว่ามันจะยากเดี๋ยวจะมีวิธีที่จะทำให้คุณให้เราเข้าใจนะครับอาจจะมีคนมาช่วยติวช่วยเทรนหรือไม่ก็ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยเรียนหรือว่าบางคนอาจจะกำลังแบบเรียนคอร์สพิเศษนะครับบางท่านอาจจะกำลัง ศึกษาอะไรบางอย่างเพื่อจะลงทุนอะไรบางอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอดทนสู้ต่อไปนะครับอย่าท้อจริงๆนะผมบางทีคำว่าอดทนมันเป็น เขาเรียกว่าประตูขั้นแรกของคนที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังจะสำเร็จนะครับอย่างง่วงเหงาหอนอนอ่านหนังสือนะฮะไม่ใช่สามบรรทัดแล้วก็ง่วงแล้วนะครับให้รู้ว่าบางทีหนี้สินนะฮะหรือไม่ก็ถ้าเราเก่งในศาสตร์นั้นๆในวิชานั้นเราจะหาเงินได้ไวแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ไวครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบง่วงเหงาหอนอนมากในการที่จะศึกษาอะไรก็ตามมันก็ทำให้เรารวยช้าไปอีกนะฮะนี่ท่องไว้เลยแล้วก็เรื่องของ ลูกครับใครที่มีลูกครับช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีที่เกี่ยวกับลูกนะครับลูกเรานะลูกเราอาจจะ1เรียนเก่ง2ศักยภาพในสิ่งที่เขามีที่เขาทำนะครับเขาผลักดันให้ผลการเรียนบ้างหรือบางคนแบบลูกยังเล็กอยู่เนาะก็อาจจะ เดินได้เร็วขึ้น บางคนก็พูดได้อันนี้คือแล้วแต่ระดับนะครับง่ายๆคือศักยภาพตามวัยเขาเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ ระวังลูกป่วยนิดนึงนะลูกป่วยหรือมีลูกบาดเจ็บนะครับ โอ้อย่างหนึ่งต้องระวังเรื่องรถใครที่มีรถนะครับ ขับดีๆนะระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆดูเรื่องประกันดีๆแล้วก็ดูเรื่องของ เวลาจะเดินทางไปไหนนะครับเช็ครถอะไรดีๆนะฮะคุณจะหงุดหงิดบางอย่างกับกลางทางนะครับคุณอาจจะไปเจอรถ ติดรถเสียอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดใจแล้วก็หันมาทะเลาะกับแฟนอะไรเงี้ยนะฮะมันก็แปลกนะบางทีไม่เราก็แฟนเราพอถ้าจะจุดตำแหน่งที่จะทะเลาะเนี่ยบางทีมันมักจะอยู่ใน ยานพาหนะแปลว่าเดินทางไปไหนด้วยกันระวังทะเลาะกันบ้างกลางทางนี้นะฮะแล้วก็เรื่องเลขมงคลครับมีดังนี้นะครับมีเลข5นะครับเลข2นะครับเลข7ครับแล้วก็เลข6นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกครับคือเลข8นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะมีสีเหลืองนะครับสีน้ำเงินสีม่วงนะครับแล้วก็สีดำครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือสีขาวนะฮะวันที่ดีครับมีดังนี้ฮะมีวันพุธนะครับมีวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็วันจันทร์นะครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับแล้วก็ทำบุญนะครับช่วงนี้มีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กทำบุญที่เกี่ยวกับ จะเรียกว่าดวงตาและหัวใจนะครับเป็นมูลที่ดวงตาและหัวใจก็ได้นะครับแล้วก็ทำบุญเมื่อไหร่ถ้าบางคนบอกไม่มีเงินไม่มีปัจจัยเลยนะฮะทำบุญในสิ่งที่เรียกโมทนาบุญถ้าใครเราเห็นใครทำบุญเราก็โมทนาด้วยแล้วก็บางทีเราช่วยแชร์ช่วยกระจายข่าวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานบุญนะครับนี่ก็เป็นสะพานบุญเช่นเดียวกันนะครับหรือโมทนาใครก็มีความสุขเราก็โมทนาด้วยอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นกุศลผลบุญเรื่องชำระจิตนะครับนี่คือสิ่งที่ทำได้นะครับช่วงนี้มีโอกาสนะครับก่อนนอนแผ่เมตตาบ้างนะฮะคุณอาจจะได้สัมผัสหรือพบเจอหรือรู้สึกอะไรบางอย่างได้ในช่วงกลางคืนนะครับวันนั้นไปไหนมาไหนที่แปลกที่แปลกทางก็ไหว้พระสวดมนต์บ้างนะลาไปก่อนครับวันนี้โชคดีครับมีความสุขในทุกๆสิ่งนะครับเป็นกำลังใจเสมอมาและตลอดไปครับสวัสดีครับ